สวัสดีครับผม วันนี้ผมมารีวิวนะครับ สอนวิธีการเชื่อมต่อ สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ เข้าสู่จอ Android ก็คือจอตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ซื้อมาติดตั้งนะครับ หรือว่าลูกค้านะครับที่ติดตั้งไปแล้วนะครับ อยากจะใส่ซิมนะครับ หรือเชื่อมต่อสัญญาณเนี่ยมันมีวิธียังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ อย่างแรกนะครับ ไม่ต้องใส่ซิมนะครับ ก็คือเชื่อมผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็โดยวิธีการที่เราเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็เปิด hotspot นะครับ แล้วก็ไปที่ อนุญาตนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าไปที่เครื่อง Android ตัวนี้นะครับ ไปที่ตั้งค่านะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ผมได้สอนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าให้ hotspot ไปเชื่อมต่อนะครับ ก็สามารถที่จะโหลดแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วก็ดู YouTube ได้ นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือวิธีการแรก วิธีการที่สองนะครับ ที่สะดวกขึ้นนะครับ บางท่านก็นะครับไปซื้อ ตัวนี้ครับ เขาเรียกว่า ตัว AirPort Link อ่า Pocket Link นะครับ Pocket Wi-Fi แบบนี้ วิธีอ่าวิธีการที่สองนะครับ บางท่านนะครับ ได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ก็คือไปซื้อตัว Pocket Wi-Fi มาเลยนะครับ ใส่ซิมเข้าไปนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ก็แชร์เข้าไปนะครับ แล้วไปที่ตั้งค่านะครับ ไปที่อ่าตัวอ่า Wi-Fi นะครับ ก็รับสัญญาณตัวนี้นะครับ ก็สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ ได้บนเครื่องตัวนี้เลยนะครับ วิธีการที่สามนะครับ ก็คือการซื้อซิมมาใส่เลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าซื้อซิมมาใส่เนี่ยนะครับ ใส่โต๊ะในเครื่องใส่แบบไหนนะครับตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะครับ ซิมเวลาเราซื้อมานะครับ จะเป็นขนาดเท่านี้นะครับ ให้เรานำขนาดใหญ่สุดออกนะครับ ดูนะครับ นะครับ เหลือเท่านี้ อ่า นะครับ เครื่องต้องการขนาดเท่านี้นะครับ ไมโครไม่ใช่มินินะครับ ไมโครนะ ถ้าท่านใดนะครับ ที่ติดตั้งไปแล้วเนี่ย ตำแหน่งนี้นะครับ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ไม่ต้องถอดดึงออกมาก็ได้นะครับ ให้เอา อ่าคัตเตอร์นะครับ นะครับ หรือว่าตัวนี้ตัวตัวซิมนะครับคัตเตอร์แล้วก็สอดใส่เข้าไปนะครับ ทางด้านนี้นะครับ ดูนะครับ ด้านล่างนะครับ จะเป็นซิมเน็ตนะครับ ด้านบนจะเป็น memory นะครับ ใส่ตามรูปนี้นะครับ เห็นไหมผมวางซิมให้ดูนะครับ รูปซิมตามนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วเราใช้คัตเตอร์ดันนะครับ แล้วกดให้มัน คัตเตอร์นะครับ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ถอดเครื่องมาอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องหาตัวคัตเตอร์หรือไขควงนะครับ ไว้ดัน นะครับ ให้มันเข้าล็อกนะครับ ให้ดันเข้าล็อก สัญญามันมันจะดังเป็นสปริงนะครับกึกทีหนึ่งมันจะล็อกอย่างนี้ครับ แบบนี้คือแบบนี้คือเข้านะครับ ใส่ให้ดีนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาเอาออกนะครับ เราก็เสียบดันเข้าไป กดปุ๊บมันก็จะเด้งออกมาแบบนี้ นะครับ อ่าโอเค ข้างบนเนี่ยก็ไว้ใส่ซิม ใส่เพลงนะครับ ไอตัวเนี้ยเป็นอ่า memory นะครับ ข้างบนเป็น memory ใส่รูปแบบเดียวกันเลยนะครับดูนะดูรูป นะครับ เห็นชัดไหม อ่าโอเค ใส่ซิมนะครับ ดันเข้าไป ซิมเน็ต คราวนี้เราก็ไม่ต้องมาเชื่อมต่อ ก็ได้รับความสะดวกสบายมากขึ้นละนะครับ อันนี้คือตำแหน่ง ของจอ Android นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ แชร์นะครับ กดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ